สวัสดีครับทุกคนก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาดูเหล่าตัวร้ายที่ได้เปิดตัวออกมาในภาคเกมหรือว่าภาคจรดลล้างบางกันนะครับผมซึ่งบอกได้เลยว่าตัวร้ายที่ได้เปิดตัวออกมาในภาคนี้ยกเซตใหม่มาทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าตั้งแต่ที่จบภาคชิบูย่าไปตัวร้ายเก่าๆอย่างเช่นพวกไมฮิโตะโจโกะฮานามิก็โดนจัดการไปหมดแล้วนะครับพอเริ่มเปิดภาคใหม่มาเนี่ยเราก็จะได้เจอกับตัวละครใหม่ๆมามากมายเลยเว้นเคนจาคุนะครับเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยมันเหมือนเป็นผู้สร้างเกมเนาะที่เป็นตัวละครยุคเก่านะครับโดยผมจะขอไล่เรียงไปตามเขตการต่อสู้ต่างๆนะครับที่พวกพระเอกเนี่ยได้ไปเพราะว่าเกมคัดออกเนี่ยครับมันจะถูกจัดขึ้นทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับตามพื้นที่หรือว่าตามเขตต่างๆเนาะแต่ละเขตเนี่ยก็จะมีตัวร้ายมี last boss ในเขตนั้นๆนะครับที่พวกพระเอกเนี่ยต้องไปต่อสู้หรือว่าไปทำภารกิจนั่นเองโดยที่แรกนะครับก็จะเป็นโตเกียวโคโลนีเขตหนึ่งนะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ยูจิกับเมงุมิไปนั่นเองนะครับโดยเมื่อยูจิกับเมงุมิได้เข้าร่วมเล่นเกมที่โตเกียวเขตหนึ่งแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยก็ถูกระบบของเกมนะครับจับสุ่มจุดเกิดไปเกิดกันคนละสถานที่นะครับซึ่งสถานที่ที่ยูจิได้เกิดมาเนี่ยยูจิก็ได้พบกับกลุ่มแรกเลยนะเป็นกลุ่มต้อนรับเด็กใหม่นะครับที่คอยดักเล่นงานพวกเด็กใหม่ที่เพิ่งเข้าร่วมเล่นเกมมาเพราะว่าคนที่เข้ามาร่วมเล่นเกมใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้เรื่องกฎกติกาอะไรภายในเกมมากนะครับไอ้พวกเนี้ยมันก็จะคอยดักเล่นงานพวกเด็กใหม่เพื่อเอาคะแนนนั่นเองโดยพวกต้อนรับเด็กใหม่เนี่ยจะมีกันอยู่ทั้งหมดประมาณสามคนนะครับซึ่งเป็นพวกที่เคนจาคุเนี่ยได้ไปวางคำสาปเอาไว้แล้วก็ถูกปลุกพลังให้ตื่นนั่นเองดังนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่ค่อยเก่งหรอกครับแบบฝีมือเนี่ยไม่ได้เก่งเลยอะถ้าเกิดว่าไปเจอกับนักคุณไสยจริงๆเนี่ยไม่มีทางสู้ได้เลยดังนั้นพวกเขาเนี่ยจึงต้องมาคอยดักเล่นงานพวกผู้เล่นใหม่ที่ไม่ค่อยรู้ภาษีภาษาอะไรเพื่อเอาคะแนนนั่นเองโดยสมาชิกคนแรกครับก็จะเป็นผู้หญิงซึ่งมีชื่อว่าฮันยูโดยเธอเนี่ยจะมีความสามารถในการใช้ผมของเธอนะครับที่เป็นเหมือนจรวดหรือว่าเครื่องบินเจ็ตนะครับในการเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงกลางอากาศได้นะครับผมซึ่งดูเหมือนว่าส่วนหัวของเธอเนี่ยจะค่อนข้างแข็งทีเดียวนะครับเพราะว่าสามารถใช้ในการพุ่งโจมตีใส่คู่ต่อสู้ได้ด้วยแต่ดูเหมือนร่างกายของเธอเนี่ยจะค่อนข้างอ่อนแอแบบมากๆนะครับเพราะว่าโดนแค่ยูจิเอาก้อนหินที่อัดพลังไสยเวทเนี่ยปาไปใส่ทีนึงนะครับโดนแบบช่วงท้องเนี่ยเธอเนี่ยถึงกับหมดสภาพในการต่อสู้ไปเลยนะคือแบบโดนแค่ทีเดียวเนี่ยจอดไปเลยนะครับผมคนต่อมาครับก็จะเป็นฮาบะซึ่งคนนี้ความสามารถก็คล้ายๆกับคนก่อนหน้านะครับผมแต่ว่าของฮาบะเนี่ยบนหัวนะครับจะเป็นใบพัดเฮลิคอปเตอร์นะครับใช้ในการบินหรือว่าในการเชือดเฉือนคู่ต่อสู้นะครับผมแต่ว่าก็โดนยูจิจัดการร่วงภายในหมัดเดียวคนต่อมาครับก็จะเป็นอามาอิรินโดยเจ้าหมอเนี่ยนะครับเป็นคนรู้จักกับยูจิในสมัยก่อนนะครับเพราะว่าในสมัยที่ยูจิเรียนอยู่เนี่ยครับยูจิเนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงโด่งดังในฐานะพยัคฆ์แห่งมอต้นนิชินะครับและยูจิเนี่ยก็เคยไปกระทืบเด็กเกเรในโรงเรียนอื่นด้วยนะครับซึ่งกลุ่มเด็กเกเรนั้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่อามาอิอยู่นั่นเองอามาอิเนี่ยก็เลยรู้ความแข็งแกร่งของยูจินะครับพอมาเจอกับยูจิอีกทีในภาคเกมนะครับเขาเนี่ยก็เลยช่วยยูจินะครับในการนำทางยูจิไปหาฮิกุรุมะ ก็คือไม่ได้เป็นตัวละครร้ายนะตัวเนี้ยแต่แค่ถูกไอ้สองคนข้างบนเนี่ยบังคับนะครับให้มาสเกลและตัวอามาอิเนี่ยก็ค่อนข้างอ่อนแอนะครับเขาเนี่ยก็ต้องหาพวกหาคนที่คอยดูแลเขานะครับเพื่อทำให้เขาเนี่ยอยู่รอดในเกมนี้ก็เลยต้องไปอยู่กับไอ้สองคนข้างบนนั่นเองนะครับซึ่งตัวอามาอิเนี่ยคาดว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะมีบทต่อนะครับเพราะว่าดูเหมือนเขาจะยังมีปมอะไรบางอย่างกับยูจิที่ยังไม่ได้บอกกับยูจินั่นเองคนต่อมาครับก็จะเป็นฮิกุรุมะผู้ที่มีคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนซึ่งการที่จะมีคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนได้นะครับเท่ากับว่าต้องฆ่าผู้ใช้อาคมมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบคนนะครับแน่นอนเขาเนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆฮาบะกับฮันยูเคยมาหาเรื่องแล้วก็มาต่อสู้แต่ว่าก็ไม่สามารถทำอะไรฮิกุรุมะได้เลยสักนิดนะครับซึ่งถึงแม้ว่าฮิกุรุมะจะเป็นนักอาคมหน้าใหม่ที่ถูกปลุกพลังให้ตื่นโดยเคียนจาคุแต่ว่าเขาเนี่ยก็เป็นคนที่เรียนรู้ได้ไวมากๆเขาเป็นคนฉลาดแบบสุดๆเพราะว่าเขาเป็นทนายความนั่นเองก่อนที่ฮิกุรุมะจะถูกปลุกพลังเขาเนี่ยเคยผิดหวังกับโลกความเป็นจริงนะครับผิดหวังกับกระบวนการความยุติธรรมต่างๆนะครับพอเขาได้รับพลังมาเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการลงมือฆ่าผู้พิพากษากับอัยการทิ้งนั่นเองและฮิกุรุมะเนี่ยคิดว่ากฎต่างๆภายในเกมคัดออกนะครับมันมีความตรงไปตรงมามากกว่ากฎในชีวิตจริงนะครับเขาเนี่ยก็เลยอยากรอดูจุดจบของเกมนี้นะครับว่าจุดจบของเกมนี้มันจะเป็นยังไงโดยที่ตัวเขาเองเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้เกมนี้มันเป็นเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการบูชายัญยูจิมาบอกมาเตือนฮิกุรุมะก็ไม่เชื่อไม่ฟังนะครับเพราะว่าฮิกุรุมะเขาเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ใช่ไหมเขาก็ไม่รู้หรอกว่ากฎของโลกคุณไสยสัญญงสัญญาอะไรต่างๆเคียนจาคุอะไรแบบเนี้ยฮิกุรุมะก็ไม่รู้เรื่องหรอกเขาก็แค่อยากรอดูจุดจบของเกมนี้เท่านั้นเองนะครับผมโดยฮิกุรุมะเนี่ยเขาสามารถกางอาณาเขตได้ด้วยนะโดยที่เขาเนี่ยฝึกใช้อาคมมาไม่กี่วันนะแต่ว่าสามารถใช้อาณาเขตที่เป็นวิชาไสยเวทขั้นสูงได้ซึ่งอาณาเขตของฮิกุรุมะเนี่ยมันเป็นอาณาเขตแบบเก่าซึ่งอาณาเขตแบบเก่าเนี่ยมันจะเป็นอาณาเขตที่ไม่ได้ใช้เทคนิคในการสร้างที่มันซับซ้อนมากไม่เหมือนกับอาณาเขตแบบใหม่อาณาเขตแบบใหม่เนี่ยก็จะเป็นแบบการโจมตีโดนแน่นอนเหมือนของโกโจมาฮิโตะโจโกะอะไรพวกนั้นที่สามารถกางแล้วโจมตีคู่ต่อสู้ได้เลยแต่ว่าของฮิกุรุมะเนี่ยเมื่อกางออกมาแล้วนะครับคู่ต่อสู้ที่โดนอาณาเขตเข้าไปเนี่ยจะไม่ถูกกฎในการบังคับโจมตีโดนแน่นอนนะครับแต่ว่าจะมีกฎเงื่อนไขอะไรต่างๆในการต่อสู้กันภายในอาณาเขตส่วนอาณาเขตของฮิกุรุมะเป็นศาลพิพากษาผู้ใดก็ตามที่เข้ามาอยู่ภายในเขตแดนจะต้องทำการไต่สวนสิ่งที่ตัวเองเคยทำผิดในอดีตนะครับถ้าเกิดว่าว่าความชนะก็จะไม่โดนอะไรแต่ว่าถ้าเกิดแพ้คดีนะครับก็จะโดนลงโทษซึ่งบทลงโทษเนี่ยก็จะร้ายแรงตามคดีที่ตัวเองเคยก่อไว้ในอดีตนั่นเองนะครับโดยผู้ที่จะเป็นคนตัดสินหรือว่าลงโทษเนี่ยก็จะเป็นจัดแมนนะครับซึ่งเป็นชิกิงามิของฮิกุรุมะนั่นเองโดยบทสรุปการต่อสู้ของยูจิกับฮิกุรุมะฮิกุรุมะก็ได้เห็นถึงความซื่อตรงในตัวยูจินะครับที่เขาเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับเขาเนี่ยก็เลยได้ยอมมอบหนึ่งร้อยคะแนนให้กับยูจิในการเพิ่มกฎมาหนึ่งข้อนะครับและฮิกุรุมะก็ได้เดินจากไป ซึ่งยูจิเนี่ยได้มีการชวนฮิกุรุมะมาเป็นพวกกันด้วยเพราะว่าฮิกุรุมะเก่งมากๆนะครับยูจิเนี่ยคิดว่าถ้าเกิดได้ฮิกุรุมะมาเป็นพวกเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากๆแต่ฮิกุรุมะก็ได้ปฏิเสธและเขาเนี่ยก็ได้บอกกับยูจิว่าเขารู้สึกผิดนะครับที่ฆ่าคนไปเยอะเขาจะรอให้เกมนี้มันจบลงถ้าเกิดว่าตอนนั้นเขายังไม่ตายเนี่ยเขาจะไปมอบตัวกับตำรวจซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เท่มากๆเลยนะสำหรับฮิกุรุมะแต่ว่าออกมาแค่แบบไม่กี่ตอนเองอีกหนึ่งแก๊งนะครับที่อยู่ในโตเกียวเขตหนึ่งก็จะเป็นแก๊งของเล็กจี้สตาร์นะครับซึ่งไอ้แก๊งเนี้ยมันจะมีสมาชิกอยู่ประมาณสี่คนโดยแก๊งของเล็กจี้เนี่ยจะมีเป้าหมายคือการรวบรวมคนที่มีฝีมือดีมาเป็นพวกนะครับเพื่อต่อสู้กับเคนจาคุเมื่อเกมจบลงนั่นเองเพราะว่าตัวเล็กจี้เนี่ยเขาคิดว่าการสร้างไอ้เกมคัดออกนี้มาเนี่ยครับมันอาจไม่ใช่แค่เป็นการบูชาเพียงอย่างเดียวนะครับมันต้องมีอะไรมากกว่านั้นดังนั้นเนี่ยพวกเขาควรรวมตัวแล้วก็หาคนที่เก่งๆมาเป็นพวกนะครับมาอยู่ในทีมเดียวกันเผื่อเกมนี้มันจบลงเนี่ยจะได้มีกำลังรบในการต่อสู้กับเคนจาคุนั่นเองส่วนคนที่อ่อนแอกลุ่มของเล็กจี้ก็จะลงมือฆ่าทิ้งหมดเพื่อเอาคะแนนนั่นเองกลุ่มของเล็กจี้เนี่ยจะมีคะแนนรวมกันทั้งหมดถึงหนึ่งร้อยคะแนนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นพวกที่มีฝีมือพอตัวเหมือนกันแต่ก็ยังเทียบกับฮิกุรุมะไม่ได้นะครับเพราะว่าในโตเกียวเขตหนึ่งเนี่ยฮิกุรุมะเก่งที่สุดแล้วซึ่งคนที่ได้มาเจอกับกลุ่มของเล็กจี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเมงุมิของเรานั่นเองตอนแรกเมงุมิได้รับข้อเสนอให้มาเป็นพวกนะครับเพราะเล็กจี้เนี่ยรู้ว่าเมงุมิเก่งแต่เมงุมิก็ปฏิเสธไปจนพวกเขาเนี่ยได้สู้กันนะครับโดยหัวหน้าทีมนะครับก็จะเป็นเล็กจี้สตาร์เขาเนี่ยจะมีใบเสร็จต่างๆติดเต็มตามร่างกายของตัวเองเลยนะครับเป็นเหมือนเสื้อผ้าซึ่งไอใบเสร็จเหล่านี้มันก็จะเป็นอาคมของเล็กจี้นั่นเองเขาเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่ในใบเสร็จให้เกิดขึ้นจริงได้เช่นเปลี่ยนใบเสร็จที่ซื้อรถมาเปลี่ยนใบเสร็จให้เป็นมีดอะไรแบบนี้นะครับอะไรก็ตามที่มันอยู่ในใบเสร็จเนี่ยเขาก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงแล้วก็เอาออกให้มันกลายมาเป็นของของจริงได้แล้วก็สามารถควบคุมมันได้อย่างอิสระด้วยนั่นเองซึ่งใบเสร็จหนึ่งใบเนี่ยก็จะสามารถใช้ได้หนึ่งครั้งคนต่อมาครับก็จะเป็นจิซึรุฮาริซึ่งมีความสามารถในการใช้กรงเล็บในการต่อสู้ฝีมือเนี่ยก็ไม่ค่อยเก่งมากนะครับแถมอาคมจริงๆของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้โชว์ออกมาเลยนะเพราะว่าโดนเมงุมิฆ่าตายไปซะก่อนนั่นเองต่อมาครับก็จะเป็นอิโอริฮาเซโนกิซึ่งเจ้าหมอนี่เนี่ยจัดว่าค่อนข้างเก่งเลยนะมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นระเบิดนะครับเช่นควักลูกกระตาออกมาแล้วก็ปาใส่คู่ต่อสู้แล้วก็ระเบิดหรือว่าถอนฟันตัวเองออกมาแล้วก็ปาไปใส่คู่ต่อสู้เพื่อเป็นระเบิดอะไรแบบนี้และเขาเนี่ยก็ยังสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับในการฟื้นฟูอวัยวะของตัวเองกลับมาได้ด้วยแล้วคนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเลมิโดยเลมิเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอ่อนแอนะครับแต่ที่พวกเล็กจี้เอามาเป็นพวกด้วยไม่ฆ่าทิ้งเนี่ยก็เพื่อจะหลอกใช้เลมิให้เลมิเนี่ยไปทำหน้าที่ในการหลอกล่อผู้คนมาหาพวกเล็กจี้นะครับเพราะว่าเลมิเนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหมคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยระวังตัวอะไรมากเมงุมิเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเลมิหลอกมาหาพวกเล็กจี้นั่นเอง ความสามารถของเรมิเนี่ยดูเหมือนตรงผมของเธอนะครับจะเป็นเหมือนหางแมงป่องเอาไว้สำหรับโจมตีคู่ต่อสู้ ซึ่งหลังจากที่เมงุมิเอาชนะพวกเล็กจี้ได้หมดแล้วนะครับผมคาดว่าเรมิเนี่ยอาจจะกลายมาเป็นพวกเดียวกับเมงุมิก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะจริงๆตัวเรมิเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะเธอเนี่ยแค่ต้องการให้ใครสักคนเนี่ยมาดูแลเธอเท่านั้นเองเพราะว่าเธออ่อนแอ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มของพวกเล็กจี้นะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครนะครับอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพวกเล็กจี้หรือฮิกุรุมะนะแล้วเราเนี่ยก็ไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนด้วยว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวดีหรือตัวร้ายนั่นก็คือฮานะคุรุสึหรือว่านางฟ้านั่นเองนะคุณใสเมื่อพันปีก่อน ซึ่งเป็นตัวละครที่พวกยูจิตามหา เพราะว่านางฟ้าเนี่ยเป็นคนเดียวในตอนนี้นะครับที่จะสามารถปลดปล่อยอาจารย์โกโจออกมาจากโกคุมงเคียวได้ เพราะว่านางฟ้ามีอาคมในการลบล้างอาคมทุกชนิดนั่นเองนะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าตัวละครนี้อาจจะไม่ยอมช่วยพวกพระเอกง่ายๆแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวละครที่มาจากพันปีก่อนหรือว่ามาจากยุคอดีตเนี่ยล้วนแต่เคยทำสัญญากับเคนจาคุไว้ทั้งนั้นนะครับดังนั้นนางฟ้าเนี่ยคงไม่ยอมช่วยง่ายๆ เพื่อให้เกมนี้มันจบลงแน่นอนนะครับผมอันนี้เราก็ต้องมารอดูต่อไป เพราะว่านางฟ้าเนี่ยได้มาหาตัวเมงุมิเองนะครับหลังจากที่เมงุมิต่อสู้กับพวกเล็กจี้เสร็จแล้วก็นอนหมดสติไปเราก็ยังไม่รู้ว่านางฟ้าเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรกับตัวเมงุมิกันแน่ ในโตเกียวเขตที่หนึ่งก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อมาเราก็จะมาดูโตเกียวเขตที่สองกันนะครับโดยโตเกียวเขตที่สองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของฮาคาริกับแพนด้านะครับผมไปเพื่อตามหาตัวคาชิโมะฮาจิเมะผู้ที่มีคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนอีกหนึ่งคนนั่นเองนะครับโดยตัวละครแรกที่เราได้เห็นในเขตที่สองเนี่ยครับก็จะเป็นชาวเบอร์นาร์ดนะครับซึ่งตัวละครนี้ไม่ได้เป็นตัวละครร้ายนะเขาก็เป็นคนปกติธรรมดานี่แหละที่ถูกปลุกพลังโดยเคนจาคุนะครับจนเขาเนี่ยต้องเข้ามาร่วมเล่นเกมชาวเบอร์นาร์ดเนี่ยเดิมทีเขาเป็นนักเขียนการ์ตูนหน้าใหม่เป็นคนต่างชาตินะครับที่อยากจะเขียนการ์ตูนมากๆก่อนที่เขาจะถูกปลุกพลังแล้วก็มาเล่นเกมเนี่ยครับเขาก็ได้ทำการไปยื่น storyboard นะครับให้กับบริษัทชูเอชะเนาะซึ่งทางบกเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าการ์ตูนที่เขาเขียนมาเนี่ยมันห่วยนะครับผมเขาเนี่ยก็เลยได้ทำการหักนิ้วของบกทิ้งนะครับที่มาดูถูกการ์ตูนของเขาและหลังจากที่ชาวถูกปลุกพลังนะครับแล้วก็ได้เข้ามาร่วมเล่นในเกมแล้วเนี่ยเขาก็ได้นั่งแบบเหงาๆอยู่คนเดียวนะครับแล้วก็ได้คิดเรื่องการ์ตูนอะไรไปซึ่งในตอนนั้นนะฮะคาริเนี่ยก็ได้มาหาชาวนะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยไม่รู้จักกันมาก่อนนะแต่พวกเขาก็เหมือนแบบนั่งปรับทุกข์กันคุยเหมือนคนสนิทกันเลยนะครับชาวเบอร์นาร์ดเนี่ยได้บอกกับฮาคารินะครับว่าตอนนี้เขาไม่มีกระจิตกระใจในการทำอะไรแล้วเขาไม่มีแรงที่จะต่อสู้ในเกมนี้แล้วช่วยพูดอะไรกับเขาหน่อยช่วยด่าเขาหน่อยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกมีไฟในการต่อสู้อีกครั้งฮาคาริเนี่ยก็เลยได้บอกกับชาวไปนะครับว่าการ์ตูนของนายเนี่ยมันกากมันห่วยมันแย่ที่สุดเลยอะไรแบบนี้ชาวเนี่ยก็ถึงกับร้องไห้นะครับแล้วก็ได้บอกกับฮาคาริว่าทำไมนายเนี่ยต้องพูดแรงขนาดนั้นด้วยฉันจะฆ่านายและฮาคาริกับชาวเบอร์นาร์ดเนี่ยก็ได้ต่อสู้กันนะครับผมซึ่งชาวเบอร์นาร์ดก็สู้ฮาคาริไม่ได้หรอกเพราะว่าระดับมันต่างชั้นกันเกินไป โดยอาคมของชาวเบอร์นาร์ดนะครับก็คือเขาจะมีเป็นเหมือนพู่กันจีเพนนะครับแล้วตรงปากกาเนี่ยมันจะมีหมึกนะครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเอาหมึกไปแต้มใครเขาจะสามารถมองเห็นอนาคตได้ในชั่วขณะหนึ่งนะครับยิ่งแต้มมากเท่าไหร่แต้มหลายจุดเท่าไหร่เนี่ยก็จะยิ่งมองเห็นอนาคตของคนคนนั้นได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองคนต่อมาครับก็จะเป็นคาชิโมะฮาจิเมะนักคุณไสยเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อนซึ่งฮาจิเมะนับได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งมากๆถ้าเกิดว่าวัดแค่ทักษะการต่อสู้อย่างเดียวเนี่ยฮาจิเมะมีความสามารถเหนือกว่าฮาคาริพอสมควรเลยนะครับในอดีตเมื่อสี่ร้อยกว่าปีก่อนในยุคของฮาจิเมะเขาเป็นนักคุณไสยที่เก่งที่สุดนะครับไม่มีใครสู้เขาได้เขาแสวงหาคู่ต่อสู้ที่จะทำให้เขารู้สึกสนุกในการต่อสู้แต่ว่าก็ไม่มีใครเลยที่จะสามารถต่อสู้เขาได้จนฮาจิเมะแก่เขาก็ยังรู้สึกไม่สมหวังกับการต่อสู้และในตอนนั้นเองเคนจาคุเนี่ยก็ได้มาหาฮาจิเมะด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ได้บอกกับฮาจิเมะว่าในยุคอดีตเนี่ยมันมีคนคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆแข็งแกร่งแบบสุดๆแล้วคนคนนั้นเนี่ยก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในอีกสี่ร้อยกว่าปีข้างหน้าถ้าเกิดว่าฮาจิเมะสนใจอยากจะต่อสู้กับคนคนนั้นเนี่ยก็มาทำสัญญากับเขาซะฮาจิเมะก็สนใจนะครับแล้วก็ได้ทำสัญญากับเคนจาคุนะครับในการเข้ามาร่วมเล่นเกมนั่นเองฮาจิเมะเนี่ยก็เลยได้กลับมาสู่ยุคปัจจุบันนะครับเพื่อต้องการจะต่อสู้กับสุคุนะเราก็จะเห็นฮาจิเมะเนี่ยพูดตลอดนะครับว่าสุคุนะอยู่ไหนฉันต้องการเจอตัวสุคุนะฮาจิเมะได้มาเจอตี้ของฮาคาริกับแพนด้านะครับแพนด้าเนี่ยก็โดนฮาจิเมะอัดยับยับนะครับส่วนฮาคาริก็ทุ่มพลังของตัวเองแบบสุดๆนะครับยอมเสียสละแขนข้างหนึ่งกว่าเขาจะสามารถเอาชนะฮาจิเมะได้แต่ถึงจะบอกว่าฮาคาริชนะแต่เอาจริงๆเนี่ยฮาจิเมะยังไม่ได้เอาจริงเลยนะครับเพราะว่าฮาจิเมะตลอดการต่อสู้เนี่ยเขายังไม่ได้ใช้อาคมของเขาออกมาเลยฮาจิเมะได้มีการบอกกับฮาคาริว่าอาคมของเขาเนี่ยสามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวดังนั้นเขาเนี่ยจะเก็บอาคมเอาไว้ใช้กับสุคุนะเพียงคนเดียวเท่านั้นส่วนพลังไสยเวทของฮาจิเมะจะเป็นสายฟ้านะครับซึ่งมันเป็นพลังไสยเวทแบบพิเศษปกติพลังเวทเนี่ยมันจะเป็นเพียงแค่พลังเอาไว้เสริมแกร่งร่างกายใช่ไหมครับมันเสริมแกร่งร่างกายด้วยแล้วก็เป็นสายฟ้าด้วยนับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่โคตรจะเก่งเลยนะเรายังไม่ได้เห็นแบบตอนปล่อยสุดปล่อยอาคมของฮาจิเมะออกมาเลยว่ามันจะโหดขนาดไหนก็ต้องมารอดูกันนะครับคาดว่าฮาจิเมะจะได้ต่อสู้กับสุคุนะแน่นอนนะครับเพราะว่าหลังจากที่ฮาจิเมะได้ต่อสู้กับฮาคาริเสร็จพวกเขาเนี่ยก็ได้ทำข้อสัญญากันเนาะฮาจิเมะจะยอมมอบหนึ่งร้อยคะแนนให้กับฮาคาริส่วนฮาคาริเนี่ยก็จะยอมพาตัวฮาจิเมะไปเจอกับสุคุนะหรือก็คือไปเจอตัวยูจินั่นเองในโตเกียวเขตที่สองเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครที่พวกพระเอกเนี่ยต้องไปต่อสู้ด้วย แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นที่เขตเซนไดซึ่งเป็นเขตที่ยูตะได้ไปนั่นเองยูตะได้จัดการศัตรูไปมากมายนะครับแต่ตัวหลักๆจริงๆเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสี่คนซึ่งทั้งสี่คนนี้เป็นมหาขั้วอำนาจแห่งเมืองเซนไดที่คานอำนาจกันอยู่นะครับไม่มีใครถูกกับใครเจอกันคือใส่กันอย่างเดียวคนแรกครับมีชื่อว่าดูดาวระซึ่งคาดว่าอาจจะเป็นนักคุณไสยในอดีตที่กลับมาเกิดใหม่เขาเนี่ยมีความสามารถในการใช้ ชิกิงามินะครับแต่เราเนี่ยไม่ได้เห็นเขาโชว์ความสามารถแบบเต็มๆอะไรออกมาเลยนะครับผมเพราะว่าเปิดตัวดูมาเนี่ยยูตะก็ได้ทำการโผล่เข้าไปจัดการไปฆ่าทิ้งไปฟันด้วยดาบเดียวแล้วนะครับผมดังนั้นเนี่ยตัวละครนี้เราก็เลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยตัวต่อมาครับก็จะไม่ใช่คนนะแต่ว่าเป็นวิญญาณคำสาประดับพิเศษนั่นเองซึ่งมีชื่อว่าคุโรรุชิซึ่งเป็นวิญญาณคำสาปที่เคนจาคุเนี่ยได้ปล่อยออกมาตอนเริ่มเกมนะครับมันจะมีลักษณะเป็นแมลงสาบความสามารถของมันเนี่ยก็คือสามารถสร้างฝูงแมลงสาบออกมาได้จำนวนมากแต่สุดท้ายก็ได้แพ้ให้กับยูตะไปนะครับซึ่งหลังจากที่มันโดนยูตะปัดเป่าไปแล้วใช่ไหมครับมันเนี่ยก็ได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่กลับมาในฐานะตัวตนใหม่นะครับที่เก่งกว่าเดิมแต่สุดท้ายก็โดนยูตะฆ่าตายไปอีกครั้งนั่นเองคนต่อมาครับก็จะเป็นยูโรทาคาโกะซึ่งเป็นผู้ที่มาจากยุคอดีตเหมือนกันนะครับคาดว่าอาจจะมาจากแบบพันกว่าปีก่อนเลยอะเธอเนี่ยเป็นหัวหน้าหน่วยลอบสังหารของตระกูลฟูจิวาระซึ่งเป็นตระกูลใหญ่นะครับที่เป็นคู่อาฆาตกับสึกาวระโนะมิชิซาเนะต้นสายตระกูลของโกโจกับยูตะนั่นเองทาคาโกะเนี่ยเธอรู้สึกแบบโดนกดดันจากตระกูลฟูจิวาระนะครับแล้วก็เกลียดไอ้ตระกูลนี้มากๆเธอเนี่ยเลยยอมทำสัญญากับเคนจาคุนะครับเพื่อจะได้ชีวิตใหม่ในยุคปัจจุบันโดยอาคมของทาคาโกะนะครับก็คือสามารถควบคุมท้องฟ้าได้เธอเนี่ยสามารถหักเหทิศทางของท้องฟ้าแล้วก็ชั้นบรรยากาศได้อย่างอิสระนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เก่งมากๆเหมือนกันแต่ก็ได้แพ้ให้กับยูตะไปและคนสุดท้ายนะครับก็คือริวอิชิโกริซึ่งเป็นนักคุณไสยที่มาจากยุคอดีตเช่นกันนะครับเขาเนี่ยเป็นคนที่เปรียบคู่ต่อสู้เหมือนกับขนมหวานนะครับตลอดการต่อสู้ของเขามาเนี่ยเขาไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่เขารู้สึกพึงพอใจขนมหวานที่เขาแบบโปรดปรานเนี่ยเขาไม่เคยเจอเลยนะครับผมจนเขาได้มาสู่ยุคปัจจุบันเนี่ยได้มาเจอกับยูตะนะครับแล้วเขาก็ยอมรับว่ายูตะเนี่ยแหละคือขนมหวานที่เขาตามหานั่นเองซึ่งริวเนี่ยเป็นคนที่มีพลังไสยเวทเยอะแบบมากๆนะครับมหาศาลเลยแหละอาจจะมากกว่ายูตะด้วยซ้ำนะครับยูตะในร่างแบบปกตินะไม่รวมยูตะในตอนที่ใส่แหวนนะครับถ้าเกิดเป็นยูตะตอนใส่แหวนเนี่ยอาจจะมีมากกว่าริวนะครับก็นั่นแหละริวเนี่ยเป็นคนที่เก่งสุดๆอะต่อสู้กับยูตะได้สูสีมากๆแต่สุดท้ายก็ได้แพ้ให้กับยูตะนะครับแล้วก็ได้มานั่งคุยปรับทุกข์กันเนาะและริวเนี่ยก็ยอมมอบคะแนนของตัวเองให้กับยูตะนั่นเองและสุดท้ายนะครับก็จะเป็นที่ซากุราชิมะซึ่งเป็นเขตที่มากิกับโนริโทชิคาโมะอยู่นั่นเองนะครับผมและศัตรูตัวที่พวกเขากำลังสู้อยู่ในปัจจุบันเลยนะยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนั่นก็คือนาโอยะในร่างคำสาปนั่นเองนาโอยะเนี่ยเดิมทีก็เป็นคนในตระกูลเซนอิงคนหนึ่งนะครับผมแต่ว่าโดนมากิเล่นงานไปปางตายนะครับแต่ไม่ตายนะก่อนที่นาโอยะจะตายเนี่ยก็โดนแม่มากิมาฆ่าซ้ำอีกทีหนึ่งด้วยมีดทำครัวนะครับก็เลยทำให้นาโอยะได้กลายมาเป็นคำสาปนั่นเองเพราะว่าปกติการที่จะฆ่านักคุณไสยเนี่ยก็คือต้องใช้พลังอาคมในการปัดเป่าใช่ไหมครับนักคุณไสยคนนั้นจะได้ไม่ต้องกลายมาเป็นคำสาปแต่ว่าถ้าเกิดนักคุณไสยคนนั้นตายจากการฆ่าตัวตายหรือว่าไม่ได้ตายจากการโดนนักคุณไสยด้วยกันเองปัดเป่าเนี่ยครับก็อาจจะทำให้นักคุณไสยคนนั้นเนี่ยกลายมาเป็นวิญญาณคำสาปก็เป็นได้นะครับถ้าเกิดว่ามีแรงแค้นเพียงพอเนาะนาโอยะเนี่ยก็เป็นหนึ่งคนนะครับที่กลายมาเป็นคำสาปนั่นเองซึ่งนาโอยะแค้นมากิม มากๆนะครับต้องการจะมาต่อสู้กับมากิอย่างเดียวเลยนะครับและนาโอยะเนี่ยมันก็ up skill ขึ้นมาจากตอนเป็นมนุษย์พอสมควรเลยมีความเร็วที่เร็วสุดๆซึ่งบทสรุปการต่อสู้ของมากิกับนาโอยะรอบที่สองเนี่ยก็ต้องมารอติดตามกันอีกทีนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ผลโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเราตัวละครฝั่งร้ายต่างๆที่ได้ปรากฏตัวออกมาในภาคเกมคัดออกหรือว่าจรดลล้างบางนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยบางคนก็ร้ายไปเลยบางคนก็ร้ายแล้วดีบางคนก็อาจจะไม่ได้ร้ายแต่ว่าต้องไปอยู่กับฝั่งตัวร้ายนะครับผมโอเคก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนนะครับผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ